พี่ครับ เช็ดกระจกไหมครับ รับรองขาวใสสะอาดวิ้งเลยครับ
สภาพแบบแกนี่นะ เช็ดกระจกรถฉัน อยากได้ตังค์ใช่ไหม เช็ดตีนฉันสิ
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
หยุด นี่ทำไมเป็นแกอีกแล้วอ่ะ กล้าดียังไงมางัดรถฉัน
งัดรถอะไรครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ พี่ครับ เช็ดกระจกไหมครับ รับรองขาวใสสะอาดวิ้งเลยครับ
สภาพแบบแกนี่นะ เช็ดกระจกรถฉัน น้ำยาห่วยๆเนี่ย เช็ดกระจกรถเป็นรอยหมดมั้ง มีปัญญารับผิดชอบปะล่ะ
อืมครับ ผมขอโทษครับ
เดี๋ยว
ครับผม
อยากได้ตังค์ใช่ไหม เช็ดตีนฉันสิ เร็วๆสิ ถ้าเช็ดดีๆสะอาดๆฉันให้ร้อยหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยว ใช้เสื้อเช็ดจ้ะ เร็วๆสิ
ครับ
ข้างนี้ด้วย อืม สะอาดดีเนาะ
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
หยุด นี่ทำไมเป็นแกอีกแล้วอ่ะ กล้าดียังไงมางัดรถฉัน
งัดรถอะไรครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ
อย่ามาตอแหล หลักฐานคาตาแบบเนี้ยแกคิดว่าฉันโง่เหรอฮะ
ไม่ใช่ของผมจริงๆนะครับ ของโจรนะครับ วิ่งไปทางนู้นแล้วครับ
อย่ามาตอแหลฉันจะแจ้งตำรวจ
คุณหยุดก่อนค่ะ คุณอย่าไปว่าเขาเลยค่ะ เขาไม่ใช่โจร ฉันมีหลักฐาน
คุณเป็นใคร อ๋อ เป็นพวกเดียวกันใช่ไหม
อ้าว ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ คุณดูนี่ ฉันถ่ายคลิปวิดีโอไว้ เขาอ่ะไม่ใช่โจร แต่เป็นคนที่มาช่วยคุณจับโจร ฉันว่าคุณควรที่จะขอบคุณเขานะคะ
จริงเหรอคะ ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันว่าคุณเป็นโจรนะคะ งั้น เอางี้ไหมคะ ฉันให้คุณพันหนึ่งตอบแทนที่คุณช่วยเหลือฉันนะคะ นี่ค่ะ
ขอโทษ แล้วก็ขอบคุณ คุณพูดไม่เป็นเหรอครับ เงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างนะครับ ถึงผมจะเป็นแค่คนเช็ดกระจก แต่ผมก็ทำงานแลกเงิน คุณเก็บเงินไว้รักษาพยาบาลนะครับ ถ้าขืนคุณยังปากดีแบบนี้ มีแต่รถพยาบาลเท่านั้นนะครับที่ช่วยคุณได้